ความลับที่ทำให้หลายคนอ้วนป่วยหรือกินยาตลอดชีวิตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะพอรู้แล้วว่าจริงๆแล้วอาหารเนี่ยสามารถเป็นยาได้แต่จริงๆอาหารก็เกิดโทษได้เหมือนกันนะครับ มีในช่วงประมาณปีคศ1825นะครับมีหมอ2กลุ่มทะเลาะกันนะครับหมอกลุ่มหนึ่งบอกว่าถ้าจะลดความอ้วนต้องลดไขมันในอาหารอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าต้องลดคาร์โบไฮเดรตในอาหารนะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วว่าในปัจจุบันนะครับทั้ง2วิธีเนี่ยสามารถลดความอ้วนได้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าปีคศ 2003 เนี่ยมีงานวิจัยออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าการลดคาร์โบไฮเดรตจากอาหารกับลดไขมันจากอาหารเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันกลายเป็นว่าลดคาร์โบไฮเดรตจากอาหารเนี่ยสามารถลดความอ้วนได้เร็วกว่าและมากกว่าประมาณ 5 เท่า สังเกตเห็นครับว่าบางครั้งเนี่ยบางเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดมาเป็นร้อยปีเลยนะครับตั้งแต่ปี 1825 เพิ่งมาเฉลยตอนปี 2003 ดังนั้นในปัจจุบันก็มีความรู้บางอย่างที่คลุมเครืออยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังคือข้อที่1นะครับมีงานวิจัยพบว่าเวลาเราลดคาร์โบไฮเดรตจากอาหารลงแล้วเวลาลดลงเนี่ยบางคนกลัวไม่อิ่มใช่ไหมก็เพิ่มโปรตีนกับผักใบเขียวเข้าไปเขาพบว่านะครับจะทำให้ไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดลดลง ข้อที่2คือการลดคาร์โบไฮเดรตในอาหารลงในมื้อที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นมื้อสุดท้ายหลังเลิกงานแล้วเติมโปรตีนกับผักเข้าไปกลายเป็นว่าทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง ช่วยทำให้คนไข้เบาหวานในอนาคตอาจจะหยุดยาได้และคนที่กลัวเป็นเบาหวานก็จะสามารถป้องกันได้ด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับการออกกำลังกายไม่ได้แค่เป็นการใช้แรงอย่างเดียวนะครับการออกกำลังกายมีการค้นพบว่ามันกระตุ้นให้ growth hormone ทำงานมากขึ้น growth hormone ทำงานมากขึ้นก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ๆเร็วขึ้นแล้วทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆมากมายนะครับข้อที่4นะครับหลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าเวลาที่เรานะครับลดคาร์โบไฮเดรตที่เกินความจำเป็นลงการอักเสบในร่างกายก็จะลดลงด้วยการลดคาร์โบไฮเดรตที่เกินความจำเป็นนะครับจะทำให้โอกาสเกิดหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบเนี่ยเกิดช้าลงด้วยดังนั้นสังเกตเห็นไหมครับว่าคำว่าอาหารเป็นยาคือบางครั้งอาหารเนี่ยบางอย่างถ้ากินเยอะเกินไปจะทำให้เราเกิดโรคได้ถ้าเราลดปริมาณลงนะครับไม่ให้เกินความจำเป็นแล้วเติมโปรตีนกับผักเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแค่พูดเรื่องคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันสังเกตไหมครับ แล้วก็ผักเนี่ยแค่ 3-4 อย่างเนี่ยถ้าเรา ปรับอัตราส่วนหน่อยนะครับทำให้หลายคนเนี่ยไม่ต้องกินยาเบาหวานความดันไขมันตลอดชีวิตไม่ต้องเสี่ยงกับการเป็นโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์เลยนะครับส่วนใครก็ตามนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะสุขภาพดีทำไงแนะนำให้ศึกษาเพิ่มเติมครับเพราะแต่ละคนมีปัจจัยที่ต่างกันอาชีพต่างกันน้ำหนักตัวนู่นนี่นะครับโรคประจำตัวพันธุกรรมต่างกันดังนั้น สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเป็นแค่แนวทางนะครับแต่ถ้า อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube Facebook IG TikTok นะที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยและในนั้นจะมีความรู้มหาศาลมากที่ผมใส่ไว้ตลอด4ปีที่ผ่านมามากกว่า 1,700 คลิปครับ รักทุกคนแล้วเจอหมอทีมสำหรับความรู้เจ๋งๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับ อยากช่วยให้คนไทยและคนที่ฟังผมอยู่สุขภาพดี หุ่นดีตลอดชีวิตสวัสดีครับ